ขวัญเรือนประดิษฐ์ประดอยเขาทำโครเชต์มา สามสิบ ปีก่อนหน้าเรา
ครับ
ค่ะ
งั้นเราถอยดีกว่า
อืม
สุดท้ายเราก็เลือกลูกปัดร้อยเครื่องประดับ
อื
ซึ่งตอนนั้นไม่มี
ม
hobby นี้ในประเทศไทย
ครับ
สอง ปีเท่านั้นตลาด down ไม่ใช่
หายอีกแล้ว
เหรอครับ
สิบปีเหมือน cross stitch
อื้อฮือ
สองปีเองเหรอ
เพราะว่าตอนนั้นอยู่ๆคนก็ไปฮิตก้อนหินค่ะ
ครับ
คุณเกิดราศีอะไร
นำโชค
คุณต้องใส่แบบนี้นะ
อา
ตั้งแต่ปีสองพันสี่ สองพันห้า
อา
สองพันสี่ สองพันห้า
เมื่อสิบปีที่แล้ว
ลูกปัดหายไปเลยค่ะ
ตอนนี้กำลังกลับมาฮิตอีกแล้วนะสิบปี
ตอนนี้เริ่มกลับมาฮิต
circle
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นเราเอาลูกปัดมาล้อกันอีกดิ
ค่ะ
แต่ร้อยหินแทน <chuckles>
ทีนี้เราก็เลยโอเค งั้นเราทำเป็น Trendy Hobby Craft เราก็ปรับอีกรอบนึง
ครับ
เป็นขายเย็บปักถักร้อยทุกอย่าง จากเดิมมีปัก cross stitch อย่างเดียว
อืม
แล้วก็เพิ่มลูกปัด
อืม
ครับ
ก็เลยโอเค ตอนนี้มันเริ่มมีโซเชียล
คอติสลูกปัด ครับ
คือยังไม่ถึงกับมีอินเทอร์เน็ตที่แพร่หลาย แต่ว่าลูกค้าเวลามาเนี่ยก็จะเหลือบดูปัก
ครับ
cross stitch อยู่เอ้ยนี่ร้อยลูกปัดเอ๊ะสนใจร้อยบ้าง เราก็เห็นว่าโอเค
น่า
ถ้าอย่างนั้นหนึ่งคนเนี่ยน่าจะทำอะไรก็ได้นะเย็บปักถักร้อย
มา ครับ
ค่ะ
เบื่ออันนี้ก็ทำอันนี้แต่ก็ซื้อเราอยู่
อืม
เราก็เลยกลายเป็นขายหมดเลย
ทุกอย่างที่เป็นเย็บ
อ๋อครบ
แต่
ปักถัก
วงจร
ใช่ค่ะ
ร้อย
แต่
ที่เดียว
มีสโลแกนว่า trendy trendy hobby craft
อื
อ่า
ค่ะ
อะไรเป็นเทรนด์
ม
เราก็ประคองธุรกิจก็ยังเติบโตขึ้นมาได้ในภาวะที่เศรษฐกิจยากลำบากค่ะ
ครับ ใช่ไหมอืม
จนก็มันก็เจอบางอย่างที่เราไม่อยากเจอแล้วก็ไม่นึกไม่ฝันนะคะ
ครับ
ก็คือเราเปิดร้านที่เซ็นทรัลเวิลด์
ครับ
ค่ะ
เป็น flagship store นะคะ
ครับ
เราก็ทำร้านที่สวยงาม
อ
อ
คือฝรั่งมาถ่าย
า
ืม
จะเป็น
วิดีโอไปออกที่อเมริกามาสัมภาษณ์
ค่ะ
ไม่เหรอครับ
ว่าโอ้โหไม่เคยเห็นร้านเย็บปักถักร้อยอยู่ในห้างแล้วสวยงามแบบนี้
โอ
อืม
เพราะว่าเย็บปักถักร้อยที่ประเทศอื่นๆเนี่ย
้ ครับ
ก็จะเป็นแบบ tradition
เล็กๆอ่าครับ
อ
รกรุง
เป็น
า
รังอะไรเงี้ยค่ะ
ครับอ่า
ค่ะ
ร้านเราสวยงามมากค่ะ
อ
อืม
แต่ปรากฏว่าเอ่อเราเปิดได้ยังไม่ถึงปีเซ็นทรัลเวิลด์ก็โดนเผา
ืม
อ๋
โอ้
ร้านเราก็เสียหาย
อ นี่คือสิ่งที่
หมดเลยใช่ค่ะ
โดนเผาไปด้วยเลย โอ้โห
เสียหายหมดเลย
ตอนนั้นเป็นไงครับ
ตอนนั้น
อืม
กำลังใจเป็นยังไงฮะ
ทีมงานร้องห่มร้องไห้
เหรอครับ
<laughs> เพราะว่าเราภาคภูมิใจกับร้านนี้มาก
ใช่ไหมครับอืมแล้วพี่บุตรทำยังไงคุยกับทีมงานยังไง
ก็ ก็บอกว่าไม่เป็นไร เราช่วยกันสร้างใหม่นะ
อืมครับ
เราเสียใจเราก็เสียใจแล้วตอนนั้น
ครับ
ค่ะ
ประกันก็ไม่ชดใช้นะคะเขาบอ
อ้าว
เพราะว่ามันเป็นก่อการจลาจล
กว่า terrorist ใช่ค่ะ เราขาดทุนไปเกือบยี่สิบ
ไอ้ ยา
อืม
ล้านตอนเราลงทุนกับร้านนี้ไปไฟไหม้หมดเลย
ครับ
สินค้าเสียหายหมดเลย
อืม
ครับ
อืม
แล้วมันยังเปิดไม่ได้ เปิดทดแทนไม่ได้
ครับ ครับ
อืม
ตอนนั้นคือทุกคนเสียกับเสียขวัญนะคะเพราะว่า
ครับ
ยอดขายที่นี่ที่เดียวเนี่ยมันเท่ากับไอ้สาขาอื่นๆเล็กๆเนี่ยเกือบสิบเลยนะคะหรือหรือสิบกว่าด้วยคือเป็นเมนมากๆเลยค่ะ
ครับ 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 ตอนนั้นเป็นหลักให้เราเลยแล้วเราก็ทุ่มเทลงไปเยอะเลย
เป็นหลักให้เราเลยใช่ค่ะเราทุ่มเทลงไปเยอะเพราะนั้นโอเคเราก็คิดว่าไม่เป็นไรเราสร้างใหม่ได้แต่
อื้อฮือ ครับ
พวกเราต้องพร้อมนะคะที่จะที่จะต่อสู้เหมือนหลังสงครามโลกญี่ปุ่นใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นกำลังใจเท่านั้นเพราะฉะนั้นก็เลยปรับวิธีการทำงานที่สื่อสารกับพนักงานตอนนั้นเรามีพนักงานทั้งหมดร้อยกว่าคน
อืม ที่จะสู้ ครับ อืม ครับ ครับ
มีที่กรุงเทพเป็นส่วนขายแล้วก็ออฟฟิศใหญ่สำนักงานใหญ่อยู่เชียงใหม่
ครับ ครับ
ก็เลยเริ่มเซตขึ้นมาว่าทุกเดือนเราจะประชุมเดือนละหนึ่งครั้ง
อืม
ที่กรุงเทพหนึ่งที่เนี่ยซึ่งเดิมไม่มีการประชุมรวมนะ
ครับ
อืม
รวมนี่หมายถึงว่าทุกคนเลยในบริษัท
อืม
รวมกัน หนึ่งครั้ง
ประชุมพร้อมกันเลยแล้วเราก็พูดอยู่ข้างหน้าว่าโอเคตอนนี้เรา
ค่ะ
ครับ
คิดปรับมาทางนี้นะเราต้องลองเริ่ม
ครับ
จะไปยัง
ต้นอย่างนี้อ่า
ครับ
ไงค่ะ
ไปอย่างนี้ค่ะ
สถานการณ์เป็นยังไงอัปเดตให้กันฟัง
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
เราก็จะเข้าใจเดิมเนี่ย
ครับ ครับ
หน้าบ้านก็โยนว่าหลังบ้านทำไม่เรียบร้อยอ่ะตอนนี้เขาก็จะเข้าใจกัน
ครับ ครับ
ค่ะ
นี่จันทนีเจริญจารุวงศ์นะคะตำแหน่งคือเป็น Training Manager ค่ะ ก็ทำงานที่นี่นะคะตั้งแต่จบก็ปีนี้ก็เข้าปีที่ สิบห้า ค่ะ แล้วก็สำหรับพี่บุตรนะคะในการบริหารงานโดยส่วนใหญ่อะค่ะ ก็จะเน้นในเรื่องของอยากให้พนักงานทุกคนเนี่ยทำงานแบบมีความสุข ที่นี่จะเน้นเรื่องการเรียนรู้เป็นส่วนใหญ่ค่ะ ก็พี่บุตรจะค่อนข้างเปิดให้ทุกคนเนี่ยได้เรียนรู้โดยที่ไม่ได้ฟิกว่าจะต้องจบตรงสายหรือว่าไม่ตรงสายยังไงค่ะ ที่นี่จะอยู่กันเป็นรูปแบบบริษัทแบบครอบครัวค่ะ เพราะฉะนั้นมีอะไรมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สามารถปรึกษากันได้ค่ะ ก็ตั้งแต่ระดับหัวหน้าจนถึงตัวพี่บุตรเองค่ะ ก็จะรับฟังในเรื่องของปัญหาต่างๆค่ะ เท่าที่ทำงานมา สิบห้า ปีนะคะ ก็ได้เรียนรู้ประสบการณ์ใหม่ๆจากที่นี่เยอะมากค่ะ เพราะฉะนั้นในส่วนของที่พี่บุตรสอนนะคะ เวลาที่ไปไหนกับพี่บุตรก็จะทำการสอนตลอดเวลานะคะ เพื่อให้เราได้เรียนรู้แล้วก็เปิดโลกทัศน์ค่ะ อันนี้คือความประทับใจที่ที่ได้ทำงานในที่นี่ค่ะ
เห็นเลยเห็นผล
แล้วก็มีบังเอิญช่วงนั้นมันก็มีมูลนิธิป่วยอึ้งภากรนะคะเขาก็หาบริษัทธรรมาภิบาลดีเด่น
ครับ โอ้
อืม
ครับ
เราก็ได้เข้าไปอยู่ในเขามีทั้งหมดหลายสิบบริษัทนะคะค่ะ
ครับ
อืม
ก็เราก็ได้รางวัลค่ะ
เราก็เป็นหนึ่งในนั้น
เราเป็นหนึ่งในนั้นค่ะได้ได้รางวัลธรรมาภิบาลดีเด่นด้านพนักงาน
อาร์ต แอน <chuckles> ครับ โอ
ค่ะเขาจะมีสี่ด้านก็ไปเรื่อยๆนะคะที่ปรับอีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็คือจุดขายตลอดมาเลยเนี่ยจุดขายเราคือ
้ ครับ ครับ
retail ในห้าง
ครับ
นะคะซึ่งเราเป็นเจ้าแรกที่เอาการฝีมือมาอยู่ในห้างตั้งแต่เปิดร้านเลย
ค่ะ
ครับ
อืม
ใช่ไหมคะแต่เมื่อสามปีที่แล้วเรารู้แล้วว่ามันเปลี่ยนแล้วนะคะทุกคนอยู่กับ Facebook ทุกคนไม่เดินห้างห้างน่าเบื่อไม่มีประสบการณ์ใหม่
อา ครับ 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 ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็เริ่มบอกทีมงานว่าเราต้องปรับตัว
อืม
แต่เราจะไปจ้างเด็กใหม่มาทำ Facebook แล้วพวกเราจะทำอะไรพวกเราหันเล่น
อืม
Facebook กันเถอะ
อืม
อันทุกคนต้องเล่น Facebook เราก็จะมี
ครับ
Account เป็น Facebook Group
ครับ
Pin Staff นะคะทุกคนเข้ามาเล่นเข้ามาโพสต์
ครับ อื ม ครับ
แล้วก็ใช้ช่องทางนี้สื่อสารก็ทำให้
อืม
สอง ปีที่ผ่านมาเรามียอดขายเพิ่มขึ้น เพราะว่าเราดึงลูกค้าที่อยู่ใน
ครับ
Facebook
ครับ
มาป้อนร้านเรา
ครับ
อืม
ก็คือเขาจะไม่เดินห้างแล้วมาเจอร้านเรา
ครับ
แต่เรา
อืม
attract เขาผ่านออนไลน์
ครับ
ค่ะ
แล้วเราสินค้าเรามันจำเป็นต้องมาที่
ครับ
physical
ครับ
อืมมาดูสีมาดูอืม
เพราะว่าสูงใช่ค่ะต้องมาหัดถักต้องมาดูจักร
ครับ ครับ
มันไม่ใช่บาทสองบาท
อืม
ครับ
จะซื้อคือต้องมาลองมาเรียนก่อนอ่า
ค่ะ
ครับ
นะคะเราก็ป้อนเข้ามา
แต่แหล่งแต่แหล่งที่มาคือจจูงมาจากเฟซบุ๊กจูงใจมา
ออนไลน์ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เห็นได้ว่าใช้ Innovation ตลอดเลย
อือฮึ
ตลอดเลย
นะครับไม่ใช่แค่ใช้กับ Product เนาะ
อือฮึ
องค์กรก็ใช้
คอยมองหาด้วย
ใช่ การพัฒนาก็ใช้
ค่ะ
นี่ถือว่า โอ้โฮ
จนถึงปัจจุบันนี้
จนถึงปัจจุบันนี้เราก็มองว่ากลุ่มลูกค้าหลักของร้านพิณ
ครับ
ที่ทำเป็น hobby
ครับ
จำนวนลดลงลดลง
อืม
และ generation ใหม่ซึ่งควรจะมาทดแทนได้
ครับ
เขามีไลฟ์สไตล์ที่เปลี่ยนไป
ไม่เพิ่ม อืม
เราก็ดูแล้วว่าเด็กใหม่
ครับ ครับ
เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ครับ
อยากจะทำงานอิสระ
ครับ
เราก็มาวิเคราะห์โอเค เราตอบโจทย์ได้ไหมนะคะ เราก็มองว่าถ้าเขาอยากจะมาทำงานทางเนี้ย
อืม ครับ
ในหมวดของเราที่เราเซิร์ฟได้เนี่ยมันจะเป็นหมวดครีเอทีฟนะคะ
ครับ
ค่ะ
อืม
เขามีปัญหาว่า
ครับ
ไม่รู้จะทำอะไร
ครับ
ไม่มีเงินทุนนะคะ
ครับ
แล้วก็ถ้าทำแล้วไม่รู้จะไปขายที่ไหน
อืม
เราก็เลย develop business model ใหม่นะคะ
ยังไม่มี แนวทาง
อืม ครับ
จะเป็น Pin Creative Ecosystem ซึ่งประกอบด้วย
ครับ
นี่ใช่ไหมคะเสื้อคุณ
หก อย่าง
ครับ
หกขั้นตอนเลยนะ
หมอนี่อืม
เออ
คะว่าถ้าอยากทำหนึ่งคือคุณต้องมีไอเดียก่อนว่า
ครับ ครับ
ทำอะไรแล้วมันขายได้
ครับ
นะคะ ซึ่งตรงนี้เราร่วมมือกับ ที ซี ดี ซีนะคะ
โอ้ มีความร่วมมือ
ในการที่ ที ซี ดี ซี จะให้ความรู้
ครับ
ให้ไอเดียเรื่องดีไซน์นะคะ
เรื่องดีไซน์
ครับ
จากนั้นเนี่ยเราก็จะมีหน่วย training ใน space ของเรา
ครับ
training อะไรนะคะเรามองว่าธุรกิจตอนนี้
ครับ
ถ้าคุณดีไซน์แล้วคุณต้องผลิตใช่ไหมคะ
ครับ
ถ้าคุณไปผลิตที่โรงงานเป็นไปไม่ได้
ครับ
เพราะว่าถ้าคุณไม่ผลิต
อืม
หนึ่งพัน ตัวเขาไม่รับทำให้
ครับ
แล้วไอเราเพิ่งเรียนจบเราจะเอาเงิน
อืม
ครับเพิ่งสตาร์ตเองใช่ไหมครับ?
ที่ไหนมาทำ หนึ่งพันตัวถูกไหมคะ เพราะนั้นเทรนด์มันมาตรงนี้พอดีเพราะนั้นเราทำ
ครับ
Digital Fabrication นะคะ
อ๋อ
ก็คือเรามีเครื่องมือสมัยใหม่
ครับ ครับ
อืม
ที่พอดีบริษัทที่ผลิตเขาก็ย่อส่วนจากโรงงานใหญ่
ครับ
มาอยู่ตั้งโต๊ะ
อืม
ครับ
เนี่ยค่ะ อย่าง Product ที่เราขาย
อืม
ครับ
จากปักนะคะ
ค่ะ
เดิมเป็นไปไม่ได้ที่เราจะมาปักด้วยตัวเอง
อา ใช่ไหมครับ อา
ซื้อ
เรา
ครับ
มาด้วยตัวเอง
ต้องไปเข้าโรงงาน
ครับ
อืม
ซึ่งโรงงานเนี่ยเขาจะมีเครื่องปักที่กดปุ่มทีเดียวต้องออกมาร้อยตัวสองร้อยตัวค่ะ
เครื่องใหญ่เลย ครับ ครับทีเดียวเลย
อืม
แต่ตอนนี้เรามีเครื่องปัก
ครับ
สองหมื่น กว่าบาท เราปักได้เท่าเครื่องนั้นละ
อืมแล้ว
อยู่กับบ้าน
อ๋อ
ก็ทำ
ได้
ครับอือ
ค่ะ
เองนิดๆหน่อยๆ
ทำเองได้
อันนี้คือตัวอย่างค่ะ
ได้อืม
เพราะฉะนั้นเราก็เลยรวบรวมเครื่องมือที่เป็น Digital Fabrication สำหรับทำงานครีเอทีฟ
อืม ครับ ครับ
ค่ะ
โอ้โฮ
แต่ คุณก็ลงทุนเองไม่ได้อีก
ครับ
เพราะว่าถ้าอยากจะทำสมมติกระเป๋าใบหนึ่งให้สวยนะคะ
อืม
ครับ
ค่ะ
คุณต้องมีจักรเย็บผ้าใช่ไหมคะ
อา
คุณต้องมีจักรปัก
อืม
มีผ้า
ผ้า แล้วเราอยากจะฉลุลายอ่ะ
ครับ
วัตถุดิบต่างๆอืม
ครับ มันขั้นตอนมันมี
มีเครื่องเลเซอร์ค่ะ
อืม
โอ้โฮ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็เลยทำ
ครับ
space เนี่ยให้เป็นโรงงาน digital fabrication
ที่เขาสามารถ
แล้วก็รับผลิต
เออให้เขา
ค่ะคุณผ่าน ที ซี ดี ซี คุณดีไซน์ได้ละ
ครับ
นะคะผ่านคอร์ส
อืม
training ของเราคุณเข้าใจว่าเครื่องมือนี้ทำอะไรทำอะไร
ครับ ครับ
แต่คุณไม่ต้องไปใช้เครื่องมือเอง
ครับ
คุณใช้ความสามารถในการดีไซน์นะคะทำ
ครับ
อืม
ในจอแล้วเอาไฟล์มา
ครับ ครับ
เราผลิตให้
เออ
ผลิตหนึ่งตัวหรือสิบตัวหรือร้อยตัวทุนเท่ากันหมดเลย
ครับ ครับ
อืม
ก็ผลิตน้อยๆก่อน
ครับ
ผลิตเสร็จแล้วทำไง
ครับ
เรามี Marketplace ให้ค่ะ
เอาไปขาย
อา
ค่ะ
อ้อมี
ครับ
เรามีแพลตฟอร์มเป็นออนไลน์
ที่ขายให้ด้วย
ครับ
อีคอมเมิร์ซให้
อ๋อ
ค่ะ มีที่ขายด้วย
ขายออนไลน์อืม
ครับ
แล้วเรามีวิธีขายอีกแบบหนึ่งที่กำลังเป็นที่นิยมเหมือน Kickstarter นะคะ
ครับ ครับ ครับครับ
ก็คือสมมุติว่าเราทำมาตัวหนึ่ง
ครับ
ถ้าหากว่าเราเอาไปขายทันที แปลว่าอย่างน้อยเราต้องทำสักสิบตัวมีสต็อกจำนวนหนึ่งแต่นี่คือไม่แน่ใจเลย
อามีสต็อก
แต่มันสวยอะอยากลอง
ครับ
อืมอืม
อืม
ทำ pre-order ได้
อา
ก็ไปเข้าระบบ
ครับ
เอ่อ Dream Drive Project
ครับ
ซึ่งก็เป็นระบบในใน Eco ของเราค่ะ
ในที่อ๋อครับผม
งั้นทำมาหนึ่งตัวก่อน
อืม
แล้วก็เอาไป present ว่าของเราดีอย่างนี้อย่างนี้นะ
ครับ ครับ
สนใจก็ออเดอร์
ครับเออ
นะคะประมาณนี้
โอ้โฮ
อืมก็คือจบกระบวนการ
อาจจะมีคนออเดอร์หนึ่ง
ครับ
เลยอืม
พัน ชิ้น คราวนี้ก็ไปเข้าโรงงานใหญ่ได้ โดยไม่ต้องกลัวเพราะว่าเรารับเงินก่อนแล้ว
เออ ครับ ครับ
อืม
ประมาณนี้ทั้งหมดนี้เนี่ยคือ Pin Creative Ecosystem นะคะ
อ๋อ
เราจะมีเอ่อ Grand Opening นะคะอยู่ที่
ครับ
จะเปิด
ศูนย์การค้านี้ค่ะ วันที่สอง
วันที่สองนี้
เอ่อกรกฎาคม
สอง
ค่ะ
อ๋อสองก
ค่ะ
กรกฎาคม
รกฎาโอ้โฮ
ค่ะ
ครบวงจร
มากๆเลยนะครับ
คงจรค่ะ
คือคิดอะไรไม่ออกมาที่นี่
มาที่นี่เลย
ได้ตลอดทาง
<laughs> ใช
นะคะจะเรื่องเงินเรื่องไอเดียเรื่องอะไรรู้หมด
่ ใช่ไหม อ่าแล้วก็ทำโดยผู้ที่สร้าง innovation กับธุรกิจตลอดมาเลย
สมชื่อบริษัท Art and Technology มากเลยอะ
อือฮึ
ใช่ครับ
แม้คุณหมอจะเป็นแอน
<laughs> นะครับ
ค่ะ
วันนี้เราก็ต้องขอขอบคุณพี่บุตรนะครับแห่ง
ค่ะ
ค่ะ
นี้
แพทย์หญิงบุษยาเตชะเสนขอบคุณมากเลยค่ะ
ค่ะสวัสดีขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับเดี๋ยวช่วงต่อไปเราไปพบกับ Knowledge Update นะครับวันนี้จะมีความรู้สาระอะไรดีๆมาแนะนำให้ท่านผู้ชมเดี๋ยวติดตามกันครับ แนวทางแรกเลยที่จะแก้ปัญหาอะไรตอนนั้นนะครับ
เราต้องเอากำลังใจของคนในบริษัทก่อน เราใกล้ชิดกันอย่างนี้ปุ๊บงานมันก็ไปได้เร็วมาก
ทุกย่างก้าวของการเติบโตล้วนมีความสำคัญ เราเชื่อมั่นในเส้นทางที่ก้าวเดิน บนความตั้งใจจริง ที่จะส่งเสริมคุณภาพชีวิตที่ดี ควบคู่กับการดูแลสิ่งแวดล้อม เพื่อประโยชน์สูงสุดต่อสังคม และคนไทยทุกคน เติบโตร่วมกันได้อย่างยั่งยืน พี ที ที Global Chemical หนึ่งในบริษัทชั้นนำของโลก ด้านการพัฒนาอย่างยั่งยืนในกลุ่มธุรกิจเคมีภัณฑ์จาก ดี เจ เอส ไอ